สวัสดีค่ะ พบกับ Bambi K อีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาชงชาไทยกินกันเองที่บ้านนะคะ เราจะชงชาแบบไม่ใส่น้ำตาลกันนะคะ วันนี้ เราจะเน้นที่นมข้นหวาน พอดีไปได้สูตรจากน้องที่สนิทกันคนหนึ่งน้องเขาต้มชาได้อร่อยมาก เข้มข้นหอมหวานมัน ก็เลยว่าจะลองเอาสูตรมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ลองทำกันดูนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกนะคะ ต้มน้ำก่อนนะคะ น้ำสี่ถ้วยตวง เราจะต้มน้ำให้เดือดนะคะ แล้วค่อยใส่ชาลงไป พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ชาลงไปเลยค่ะ ชาหนึ่ง เอ่อ หนึ่งถ้วยตวงกับอีกครึ่งค่ะ จากนั้นก็คนไปค่ะ คนให้ทั่วนะคะ แล้วปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็คนไปสัก สองสาม นาทีนะคะ ค่ะ พอคนครบ สาม นาทีแล้วเราก็ปิดฝานะคะ ปิดฝาหม้ออบชาไว้อีก ห้า นาทีค่ะ ครบ ห้า นาทีแล้วนะคะ เรามากรองชากันค่ะ ต่อไปเรามากรองชากันนะคะ ปิดชาออกเลยค่ะ จะร้อนหน่อยนะคะ ตอนนี้กรองแล้วก็ได้ แปดร้อยมิลลิลิตร นะคะ ต่อไปเราก็จะทำการใส่ นี่ค่ะ Coffee Mate แปดช้อนนะคะ แปดช้อนพูน แล้วก็นม อันนี้เป็นนม เป็นนมข้นหวาน ยี่ห้อคาร์เนชั่นนะคะ แล้วก็ใส่ไป นมข้นจืดคาร์เนชั่นเหมือนกันนะคะ ใส่ไปเกือบหมดกระป๋องเล็กเนี่ยค่ะ มีเหลือไว้นิดนึงเอาไว้ราดหน้า ไปก็คนเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ปิดฝาแล้วก็แช่ตู้เย็นเก็บไว้กินได้หลายวันเลยค่ะ น่ากินไหมคะ ใส่นมคาร์เนชั่นลงไป เป็นไงคะ น่ากินไหมคะ ชามีรสชาติที่หอมแล้วก็หวานกำลังดีนะคะ แล้วมีความมันของนม จากนมคาร์เนชั่นแล้วก็พี่เมดนะคะ ทำให้ชามีความละมุนมาก หวานมันกำลังดีเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ชาอร่อยๆไว้กินที่บ้านแล้วนะคะ เป็นไงคะ ง่ายไหมคะ ส่วนผสมต่างๆ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ใน description ข้างล่างนะคะ กดลงไปดูได้เลย ค่ะ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม Channel ของ Bambi K ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำวิดีโอให้ดูอีกนะคะ สวัสดีค่ะ จะชิมกันนะคะ อืม